จ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามากินข้าวกับ
เป็ดปลาไหล
ต้มเปรตปลาไหลค่ะ แล้วก็ ผัดเผ็ด กระต่ายป่า เป็นโตๆแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ปากไว้เลยครับพี่น้องครับมันใหญ่พอด ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ต้มเปรตปลาไหลค่ะ
นี่ครับกำลังจะชิมให้เบิ่งครับ อ้ายคือจะแซ่บแห้งเนาะครับเนาะ
งู แซ่บปะค่ะ
จังเสียครับ
โอ
สุดยอดค้รับย่าม
โอ้
แซ่บครับแซ่บครับครับ คำสองก็จะแซ่บแห้งก็อีกเนาะ
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้เด้ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
เนี่ย
ผัดอันเผ็ดกระต่ายป่าเนี่ย
เบิ่งนะครับทั้งปลาไหลทั้งกระต่ายครับ แซ่บครับแซ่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 บ ช่วงนี้กำลังแซ่บครับช่วงนี้
ยับไปนั่งตรง
ตัวทับตัวแตก
กินกับข้าวหรือกินกับหยังคะเนี่ย
กินขอครับกินขอกินกับหล่อครับ
เนอะ นึกว่าตั้งแต่สิกินกับข้าวกินแก้มเราว่ะ
กินขอกินหล่อยิ้มหอมกันครับ
นี่หมูกูกำลังกิน
กินก็ดูดีนะ ก็ดูดีหนูอะไร
แจ็คโบครับท่านผู้ชมครับ
แก้ข้าวว่าสั่นเพิ่นว่า
เนี่ยมันเสียบด้วยครับเนี่ย
แนวแซ่บเลยบ่
ของข้าวเนี่ย
เข้ากันกึบเลยบ่
ว้ายเข้ากันกับต้มปลาไหลเลยครับ
ยำยำจะเป็นคนเดียว
เยี่ยมเลยบ่โอ้ พี่โตว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมว่าสั่น
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ก็เดี๋ยวมื้อไทยจะไม่ได้กินครับ มื้อไทยน้ำลายแตกหรอกครับ
มื้อไทยก็บ่เคยกินเด้อพี่น้องสิกล้าบ่เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่ค่ะ บ่เคยกินจังซี่จักเที่ยเด้มื้อไทยก็ได้
มื้อไทยกินเหล้าขาวเลยเพิ่นว่า
<laughs>
คันมื้อไทยกินเหล้าขาวเนี่ยเมื่ออนาคตเลยนะครับ
เบิ่งเชฟซิมก่อนโอ้สีมือเจ้าของแซ่บบ่เชฟ สีมือเจ้าของแซ่บบ่
โอ้แซ่บครับแซ่บ
แซ่บครับแซ่บว่าซั่น อันขอโตก่อนแค่นี้ก่อนค่ะ
สุดยอดเลย
นี่ต้มเปรตปลาไหลเป็นตัว กับเป็ดผัดเผ็ดกระต่ายโอ้หางหางว่าซั่นเชฟว่า
เห็นหาง
แหมพูดล่ะค่ะพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมว่าซั่นว่า
หางดีเลย อันนี้หัวเลยพี่น้องเลย
อันนี้หัวว่าซั่นว่า แค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอตัวกินก่อนค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า